คือตอนนี้มันเหมือนเราสามคนทำ challenge ห้ามขยับตัว เรื่องของเรื่องก็คือคุณแม่ก็มานอนทำงานเป็นปกติใช่ไหมคะ ก็ดูนกดูไม้แล้วก็วาดนู่นวาดนี่เขียนนู่นเขียนนี่ไปนะคะ แล้วก็มันมีคนมาป่วนไง อย่างที่รู้กันว่าเวรกรรมมักจะมาจากแมวอะทุกคน ก็คือแม่อยู่ไหนฉันอยู่นั่น แต่อันนี้ไม่รู้ว่ามากดดันให้ทำงานหรือว่ามาอ้อนกินขนมหรือว่าอยากให้เกาหัว หรืออันที่จริงแล้วอยากมาเกาเคส ซึ่งสองเหนียงก็มาป้วนเปี้ยนอย่างเงี้ยนานมากเลยนะคะ ก็ไม่รู้จุดประสงค์เหมือนกันว่าอะไรแต่สุดท้ายสภาพก็มาลงเอยแบบเนี้ยคือเหมือนทุกคนแบบเหนื่อยคือแม่ไม่ขยับหนูก็ไม่ขยับหนูไม่ขยับแม่ก็ไม่ขยับเอาก็อยู่กันไปอย่างเงี้ยอะก็อยู่กันไปอ่ะดูซิว่าใครมันจะขยับตัวก่อนอะเออ